กำลังมองหากระบะใช้งานกระบะทำกินนะคะยกสูงเกียร์ธรรมดา Smart Cab ต้องคันนี้กับ Navara 2.5 ตัว EL คันนี้ calibercab นะ รถปี 2019 นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 เท่านั้น ด้านในฟังก์ชันใส่มาให้ครบจัดเต็ม กล้องถอยหลังกล้องรอบคันมีมาให้พร้อม แม็กไลเนอร์ใส่มาให้ครบนะคะกันชนใส่มาให้ครบเลย ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 เท่านั้นสนใจติดตามชมได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรถกระบะมือสองตั๊กเพชรยนต์นะ วันนี้นะคะตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับที่นี่นะคะมีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันเลย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถครอบครัวมีให้เลือกครบนะคะทุกคันรับประกันโครงสร้างตัวถังไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้นที่ 2.59% เท่านั้นสำหรับพี่ๆที่มีประวัติเครดิตดีนะลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะคะแถมมีรับประกันหลังการขายรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ไปเลย1ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะคะพี่ๆอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อรถจัดไฟแนนซ์กับเราได้เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านทั่วประเทศส่งรถฟรีไปเลย100 กิโลแรกเช่นเดียวกันนะคะทางร้านมีตรวจสอบสภาพโครงสร้างจากบริษัทชีคที่ได้รองรับมาตรฐานจากเยอรมัน 215 รายการนะคะไม่ต้องกังวลเลยพี่ๆจะได้รถสวยไปใช้อย่างแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะคะตั๊กขออนุญาตพามาพบกับกระบะเข้าใหม่นะคะรุ่นนี้บอกเลยว่ารุ่นทำกินนะกับตัว Smart Cab ยกสูงของเรากับ Nissan Navara นะคะ 2.5 ตัว EL Caliber คันนี้รถปี 2019 นะคะมือเดียวประวัติศูนย์นะสำหรับคันนี้ไม่เพียง 50,000 กิโลเมตรเท่านั้น 50,000 กว่าๆนะคะกับราคาตั้งขายของเรานะคะ 369,000 นะคะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะฟรีดาวน์คันนี้นะคะผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ 7,000 นะคะที่ตักตีกลมๆไม่ต้องใช้เงิน ออกรถเลยนะคะรวมค่าประกันไปในนี้ผ่อนอยู่ประมาณเรท 7,000 นะคะดอกเบี้ยนี้ขึ้นอยู่กับประวัติเครดิตของพี่ๆด้วยที่ตักคำนวณให้จะเป็นเรทดอกเบี้ยแบบพิเศษนะสำหรับคันนี้ราคาหันลงมาจากป้ายแดงแล้ว 50% เป็นกระบะนะคะเป็นแบรนด์ที่เครื่องยนต์ดีอัตราเร่งดีใช้ดีแต่เป็นแบรนด์รองนะใครไม่ได้ซีเรียสอยากหารถที่ฟังก์ชันดีนะคะรูปลักษณ์บอดี้ด้านนอกสวยนะบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับโฉมนี้นะคะกระจังด้านหน้าของเขาเป็นสีโครเมียมนะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะพร้อมกับตัว Daytime LED นะคะโคมไฟของเขาสวยๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นสีขาวด้วยนะคะเป็นยกสูงเกียร์ธรรมดานะคะแบบ 6 สปีดกล้องถอยหลังกล้องรอบคันมีมาให้แล้วพร้อมนะคะกระจกด้านข้างเป็นแบบไฟฟ้านะคะปรับพับเก็บแบบสวิตช์นะ กระจกด้านหน้านะคะนิสสันโลโก้ชัดเจน ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมานะคะ โครงสร้างหลังคาถ่ายให้เห็นกันแบบนี้เลย รถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ใครกำลังมองหากระบะทำกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไว้ไปขนของนะ ใส่หลังคาตีตู้ทึบ หรือว่าจะแบบนี้เลยเอาไว้ค้าขายก็ตอบโจทย์นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะคะ เป็นตัว calibercab ของเรานั่นเองนะคะ ระบบกุญแจได้เป็น smart keyless แล้วที่จับประตูเป็นสีโครเมียม คนละสีกับตัวรถนะ มาดูในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กอลลอยสีโครเมียมนะคะ ขนาด 16 นิ้วนะคะ ยางตัวนี้เดี๋ยวตาขออนุญาตดูสักนิดหนึ่งนะ ยางเป็นยางปี 19 ยางติดมากับตัวรถเลย เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้เป็นยางปีใหม่นะ ปี 25 เลยนะ ด้านหน้าเป็นดิสนะคะ ด้านหลังเป็นดัมนะคะ เราก็เป็นแหนบเสริมกันโคลงมาให้แล้วนะ ในส่วนของด้านในตัวนี้นะคะให้ดูด้านในเลย ตัวนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ เบาะผ้าข้อดีก็ดีนะ ไม่ร้อนนะคะ ไม่อมความร้อนนะ บอกเลยว่าไม่อมความร้อนนะคะ ด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวเรามีเบาะแคปเบาะหนังมาให้นะคะ มีแอร์ในช่วงของด้านหลังมาให้แล้วพร้อม ใครกำลังมองหากระบะแคปไว้ใช้งาน อยากได้สีขาวคันนี้บอกเลยว่าฟังก์ชันใส่มาให้ครบนะคะ หน้าจอตรงกลางเป็นแบบทัชสกรีนนะ มีกล้องถอยหลังมีกล้องรอบคันนะคะ ระบบแอร์ระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ทางร้านดูแลให้ สนใจคันนี้ติดต่อหาตักได้เลยนะคะ 065 916 9359 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ ถุงลมนิรภัยมีคู่หน้าโครงสร้างต่างๆเดิมนะคะ นี่หัวน็อตให้ดูเลย สีเดิมสีเดียวกันทั้งหมดนะคะ ไม่เคยมีร่องรอยการแกะ ไล่มาเลยนะคะ ในส่วนของกระบะด้านหลังนะตัวนี้นะคะ กระจกด้านหลังตัวนี้ไล่ฝ้ามาให้แล้วเรียบร้อย ตะคงตะเข็บต่างๆ เดิมนะคะ รับประกันโครงสร้างได้เลยว่าไม่ได้มีตัดต่อโครงสร้างมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้ใส่กระบะ liner หรือว่าแม็ก liner มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นของนิสสันของแท้ด้วยนะคะ ติดสติกเกอร์มาให้สวยงามเลยนะคะสำหรับโฉมนี้นะ เป็นตัว calibercab นั่นเองนะคะ โครงสร้างช่วงล่างต่างๆ เดิมนะ ให้ดูด้านล่างกันหน่อยนะคะยางอะไหล่นะคะ มีมาให้พร้อมนะคะ เป็นแหนบเสริมกันโคลงนะแหนบแผ่นซ้อนด้านหลังตรงนี้นะคะ มีกันชนด้านท้ายมาให้นะคะ มีกล้องนะคะ ด้านหลังมาให้นะคะ ถอยหลังไม่ต้องกลัวเลยนะคะ มีตัวนี้มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดฝาท้ายกระบะให้ดูกันนะ ตัวนี้เปิดใช้งานได้ปกตินะคะอ่ะให้ดู นี่นะคะ เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่แก้มเห็นไหมคะ ด้านซ้ายด้านขวาหัวน็อตไม่เคยมีร่องรอยการแกะการขยับเลยนะคะ บอกเลยคันนี้ว่าน่าใช้ เป็นกระบะใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะ ที่บอกเลยว่าห้ามพลาดนะ เป็นกระบะใช้งานอีกหนึ่งคันที่บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะป่านี่เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ระบบล็อกนะคะ ของตัวกระบะใช้งานได้ปกติเลยนะสำหรับ Smart Cab นะคะ Caliber 2.5 EL คันนี้บอกเลยว่าสวยน่าใช้นะ มาดูในฝั่งคนขับนะคะเบาะคนขับก็สมบูรณ์นะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำแบบนี้นะ ไม่มีร่องรอยนะคะ การแตกการขาดนะ หัวน็อตทุกจุดนะคะ ถ่ายให้เห็นกันแบบนี้เลย โครงสร้างต่างๆเดิมเนาะซื้อไปตรวจสอบพบเจอ มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา เอามาคืนได้เลย ทางร้านยินดี รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะ ในฝั่งของคนขับนะคะพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะ เป็นตัว multifunction นะคะ ตัวนี้รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้ ปุ่มเป็นตัว Engine Start นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา manual มาให้แล้วเรียบร้อยนะ เปิดฝาถังได้จากตรงนี้นะคะ แผ่นเพจระบุเลขเครื่องเลขถังชัดเจนนะคะ โครงสร้างต่างๆนะคะ ให้ความเดิมมาเลย กระจกเป็นปรับออโต้นะคะ ที่ตัวฝั่งคนขับนะ ตัวฟิล์มต่างๆ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็กระจกด้านหลังนะคะ เป็นปรับแสงตัดแสงมาให้แล้วนะ หลังคาสะอาดสะอ้านนะคะ คุณพี่ ใครกำลังมองหากระบะใช้งานผ่อนสบายๆ คันนี้รายได้ 14,000 บาท ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะ ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเลยนะคะ ผ่อนอยู่ rate 7,000 นะ ผ่อนอยู่ rate 7,000 บอกเลยว่าราคานี้คือฟรีออกรถนะคะ ออกรถฟรีดาวน์นั่นเองนะ ตะคงตะเข็บต่างๆเดิมนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ อัตราเร่งอยู่ประมาณ 163 แรงม้านั่นเองปะเดี๋ยวตักพาไปดูในส่วนของตัวด้านหน้าห้องเครื่องกัน ไล่มาเลยในส่วนของตัวด้านหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ตอนนี้เปิดฝาเครื่องด้านหน้ามาเลยนะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด 4 สูบนะ 163 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ 2.5 ก็จริงแต่แรงม้าให้มาแบบเต็มๆเลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์เห็นไหมคะพี่ๆถ่ายเห็นเลย ตัวเครื่องนะไม่มีคราบน้ำมันนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะการไข mark เดิมบางจุดนะจากศูนย์ยังอยู่เลยเนี่ยตัวนี้ปั๊ม ABS เห็นไหมคะ mark เดิมจากศูนย์ยังอยู่เลย ทางร้าน service นะคะ ก่อนส่งมอบนะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนยางให้เลย เอาไปพร้อมใช้นะคะ มีตรวจรถแถมประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ไปด้วย 1 ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะคะ ให้ดูแก้ม อาจจะมีคราบฝุ่นนิดนึงเพราะรถมันมาจอดนะคะ ด้านหลังเนาะ ให้ดูนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลย ฝากระโปรงเห็นไหมคะสีชัดเจนแบบนี้นะคะ สีเสมอกันทั้งหมดนะคะ ฝากระโปรงไม่มีบุบไม่มีบี้นะ จิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะ นี่แผ่นผ้าสักหลาดกันความร้อนนะคะแผ่นกันความร้อนนะคะ สมบูรณ์ช่องระบายอากาศกลมมนนะคะสำหรับคันนี้สติกเกอร์มอกมีมาให้ครบ ใครที่กำลังลังเลกำลังตัดสินใจอยากได้กระบะใช้งานคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 เท่านั้นนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาหัวน็อตไม่มีขยับคันไขเลยนะคะ สามารถเอาไปเข้าศูนย์ต่อเนื่องได้ แต่ถ้าไม่สะดวกก็บีควิกทั่วไปได้เลยเห็นไหมคะ หัวน็อตตรงบล็อกไฟนะไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะ โค้ดเดิม ตีแบรนด์ตีโค้ดชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นคานด้านหน้า หรือว่าในช่วงกระบะด้านท้ายก็ไม่มีตำหนิอย่างแน่นอนนะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะคะ คุณพี่กับกระบะแคปใช้งาน Nissan navara นะคะ 2.5 ตัว EL Caliber คันนี้เนาะรถปี 2019 นะคะ ไมล์ 50,000 โลเท่านั้นนะ กับราคา 369,000 นะคะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน 7,000 เท่านั้นสนใจติดต่อหาตักได้ 065 916 9359 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ มีไฟแนนซ์จัดให้ทั่วประเทศเช่นเดียวกัน ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิว ให้พี่ๆได้รับชมกันวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ